พี่น้องจ๋า มาพ้อฝูงงัวนำทางพี่น้องเอ้ย คนเลี้ยงงัวนำทาง อึดหม่องเลี้ยง อึดหญ้ากินพี่น้องจ๋า ซุมื้อนี้เนาะ ผู้ใดก็แพงไฮ่แพงนาล่ะจ้ะพี่น้อง นาไผนามัน เลี้ยงงัวนำทาง ยายว่าสิไปหาเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้องจ๋า มาพ้อฝูงงัวก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งชมไปนำกันจ้าพี่น้อง
เหลือหน่อยละเลี้ยงง่ายบ่
มันบ่ง่ายเด้
เลี้ยงเวลา ใช้เวลาเบิดมื้อคือเก่าติ
เออ มันบ่ง่าย มันอัน ข่อยไปที่แรกนี่เป็นตาซังแฮง
เออ
เพราะว่าตัวนี้นี่ ตัวอีหลอดน่ะมันสิจอมการออกหน้าหมู่เก่ง
เออ
ตะกี้น่ะมันมีอีแดงน้อย อีเศร้าเก้าท้องใหญ่ๆนั่น
เออ
มันบ่ย่างไวซุนั่น มันบ่หัวซาบาดนี่ บ่แต่ตัวนี้ข่อยไปเลี้ยงฟางข้ามเนาะ เอามามื้อแรก
เออ
เอาแม่มันหนีอั่น ออกหน้าหมู่ที่นี่สองตัวนี่ก็นำเลยนี่
<laughs>
บาดนี้ลูกก็ไป เพราะลูกก็สี่ตัว มันบ่มีแม่มันเนาะ
เออ
มันบ่ง่ายตัวนี้ ว่าแต่ว่าเกี่ยวหญ้าง่ายอยู่ มันน้อย
ป๊าด
เกี่ยวหญ้าเอา
อันงัวเถิกเจ้าบ่มีผู้มาจาวบ่นี่
โอ้ย ถามอยู่พ่อตานั่น
เออ ตัวใหญ่ มันได้ 3 ปีแล้วบ่
โอ้ย 3 ปี 4 ปีกว่าแล้ว
โอ้ เฉพาะมันใหญ่เต็มที่เนาะ
เออ
จะขายเถาะ เอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์
เออ
ลูกมันก็งาม แม่นลูกมันเบิดบ่นี่
เออ
พุ้นน่ะ ลูกก็สีแดง เออ พ่อขาวลูกแดง
เออ
เออ เหลือแต่ตัวแม่บ่ลูกมันเอาไว้แต่ตัวแม่
เออ เออ มันเป็นตัวแม่เบิด
เอาไปเฮ็ดแนวเนาะ เดี๋ยว
งามหมดแต่นั้นว่า
อันคันงัวข่อยขึ้นนั่น ข่อยสิเอามาสมนำ สิให้ดอกค่าน้ำเชื้อ
โอ้ยเอาบ่หยังดอก
พอได้ พอได้อันซื้อแนวอยากแนวกินห่อมา ที่แรกว่าสิเอาไปใส่งัวอันยายปาย แต่มันอยู่ไกลนะ คันแม่นเจ้าพาดมานี่ก็ยามมันขึ้นหวา
เออ
มันยังบ่ขึ้น เพราะว่าพ่อมันงามอยู่ พ่อมันพันธุ์ใหญ่
งามตัวเบิ่ง
เออ ลูกก็ยังออกมาสีแดงเนาะ
เออ
ข่อยสิไปเกี่ยวหญ้าดินี่
เกี่ยวไสนี่
นั่นล่ะ ได้ไปนำนี่ล่ะ นั่นล่ะ ไปนำทางนั่นล่ะ
บ่
เออ หญ้าพอกหญ้าพันธุ์หญ้าอิหยังก็สิเกี่ยวตัว
เออ
หม่องหั้นเขาเจ้าก็ไถออกเบิดล่ะ
โอ้ หม่องคุณเขาบ่ได้ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงสองเที่ย
บ่ เขาเจ้าไถออกเบิดแล้วเนาะ
เออ ไปมื้อนั้นว่าสิเกี่ยวหญ้าคักๆ ลมแปลนเถือดเอา
<laughs>
มึงเอ้ย มันไถแต่มื้อเหิง มันคือว่ามันเซาเซาซะเด้
เออ
มันตั๋วก็บ่จักดอกบักหน่อยนั่นน่ะ
ตั๋ว คันแม่นๆ
ตั๋วคัก
ละ คันแม่นมันเซา มันจ้าง มันก็บ่ไถถิ่ม
เออ
เพราะว่างัวมันก็เคยเอามาผูกหั่นเนาะ
เออ เขามาสิให้ไถเนาะ เขามาสิให้
เออ เออ
นั่น
มันเว้าซื่อ
ตั๋วเว้าไว้ซื่อๆ ก็เซาเบิดแล้ว น้ำปลาอ้อยว่าซั่น
เว้ากันหมู่ไว้ซื่อ
เออ
อันนี้หม่องนี้ก็ยังว่าเพิ่นสิเซาเด้ เพิ่นเว้าตอนนั้น
เออ
ว่าปีนี้เพิ่นสิมาเซา ก็บ่แม่น
เออ
เอา ไปก่อน ไปก่อน หาเลาะเกี่ยวหญ้าก่อน จักหน่อยบัดค่ำแลงมาบัดยากแลงยากง่ายอีกละ เอา ไปก่อน พี่น้องจ้าหันหน้าเข้าในบ้านไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำมาพ้อ ฝูงงัวกำลังไล่ต้อน เข้าไปในบ้านในคอกในบ้านจ้ะงัวงามงาม
ขายออกไปจักโตละงัว สองบักเถิก
บักเถิกนี่งามเนาะ
บักเถิกกับบักเถิกบ่ เถิกกับแม่โอ้
เอ้ามันส้นกันบ่เฮ้ยเนี่ย
ป๊าดขางเป็นอิหยัง อ๋อ ป๊าด ใหญ่คัก
สำคัญ
อือ
เดี๋ยวมันโดด
<laughs> ย่างคือว่าคล้ายๆงัวแต่จาน <laughs> ตัวนี้ มันย่างงะงะ
ย่าง
<laughs> เอ้ยสูง งัวใหญ่มันงามไป
ไถมา
รถไถมาบัดนี้
ไถก็มา เอาตั้งน้ำกลนมันเดี๋ยวมันสิเบียดเอา
เออ
มันลบรถไถก่อน โทษครับ มันไม่ไงเลย
ฮะ แล่นละบาดนี้งัว พู้นน่ะแล่นละบาดนี้
แต่พอรถแล้วนะ
พู้นน่ะแล่นแล้วพู้นน่ะ
จำได้แล้วเนี่ย
แล่นแล้วแล่นแล้วแล่นแล้ว โอ้ยแล่นแล้วแล่นแล้วอะ โอ้โอ้